สวัสดีเพื่อนที่รักของฉันทุกคนขอพระเจ้าอวยพรคุณรักคุณและแสดงความรักของพระองค์ต่อคุณขอให้คุณรู้ถึงความรักและพระพรของพระองค์ในวันนี้ขณะที่ฉันกำลังเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองฉันบังเอิญได้ฟังรอนบทหนึ่งในอดีต ซึ่งน่าจะเขียนไว้เมื่อหลายสิบปีแล้วและฉันก็รู้สึกประหลาดใจและทึ่งเมื่อได้ยินมันมันเป็นภาษาเอาหลักและตอนที่ฉันอ่านคำแปลฉันก็คิดว่าโอ้มีบางคำที่ขาดหายไปแปลไม่ถูกต้อง ฉันหมายถึงในรายละเอียดฉันคิดว่าฉันต้องแก้ไขตรวจคำแปลและเพิ่มคำลงไปเพื่อให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและสมบูรณ์แบบไม่เป็นไรมันไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักก็คือฉันคิดถึงบ้านมากเมื่อฟังกลอนบทนั้นตอนนี้ฉันจำกลอนทั้งหมดไม่ได้อย่างรวดเร็วนักในหัวของฉัน กรอนหลายบทฉันเขียนอย่างฉับพันอย่างเป็นธรรมชาติและฉันไม่มีเวลาตรวจสอบและแก้ไขหรือเพิ่มเติมบางสิ่งและฉันต้องขอบคุณทีมงานที่นึกถึงกรอนบทนั้นและนำมาลงในตารางออกอากาศของเราคงเทศสงเกลียดกกวุตายามห่กวา tôi muốn đi thật xa về vực miền hoang lạ vượt lên khỏi gông cung đến địa đàng thơm hương nơi gió trội dịu dàng mến mong lòng bình an đời như là mong đẹp giá vào ta thanh thang nếu người không bình lặng đừng gợi hai chiều em để tôi cùng cánh chim cùng mặt trời vươn dậy tôi sẽ nằm mơ trên cung trăng và làm thơ bên cạnh hoa lam dài cá vui trong làn mưa mát rượi vào hè trèo cây rừng và đùa sóng trùng dương ngày xuân sớm tổ tranh trên cỏ mới tôi sẽ tung tăng cùng bữa vàng ẩn nước với cá sông hát những câu đồng dao tàn đêm thu mát dạo con đường mòn tân yêu mời mọc nhặt trái hồng vừa rụng xuống ân cầm. sống cuộc đời đơn kết những hân hoan quên sau lưng ở thị phi oan trái Tôi chỉ muốn được là tôi được thở hít khí trời thiên thần xin hãy giúp thường đế xin cửa người บทกวีนี้และบทกลอนอืนอีกมากมายของท่านอนุตราจารย์ชิงไฮวีคเนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ m a s t e r t c o m forward Poems smchbooks.com slash and โอ้มันทำให้จิตใจของฉันสดชื่นขึ้นมากจริงๆทำให้จิตใจของฉันสดชื่นและทำให้ฉันคิดถึงบ้านเพราะกอนบทนั้นงดงามไม่ใช่เพราะฉันแต่งมันแต่เพราะมันงดงาม มันอาจจะโดนใจผู้ชมหลายๆคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์พระเจ้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของฉันบางครั้งฉันลืมหรือไม่รู้ว่าจะแสดงออกอย่างไรฉันจึงพูดว่าลูกศิษย์ของฉันแต่พวกเขาทุกคนเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้า ฉันเป็นเพียงเครื่องมือที่อ่อนน้อมในการสื่อสารสิ่งที่พระเจ้าได้ประทานแก่พวกเขาในหัวใจของพวกเขาแล้วตอนนี้ฉันประทับใจกับกลองบทนี้แม้ว่าฉันจะเขียนมันเองก็ตามแต่เวลาผ่านไปหลายปศวรรษแล้วเวลาผ่านไปเร็วมากตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเวลาของฉันมีค่ามากเพราะมีหลายสิ่งมากมายที่ฉันสามารถทำได้และได้ทำและยังสามารถทำต่อไปและจะทำตามเวลาของฉันด้วย แค่ว่าฉันรู้ว่าเวลาของฉันมันสั้นมากกลอนบทนี้ปลุกฉันจริงๆแม้ว่าฉันจะเขียนมันเองและรู้บางส่วนแต่ก็ยังจำได้บางส่วนตอนนี้ฉันได้ฟังมันก่อนหน้านั้นฉันก็ทราบเกี่ยวกับมันแต่ฉันไม่มีเวลาคิดถึงอดีตของตัวเองมีแค่ปัจจุบันและอนาคตของโลกเท่านั้นมันมากเกินไป ความสนใจทั้งหมดของฉันเวลาทั้งหมดของฉันและพลังงานทั้งหมดของฉันทันต้องคอย่้มแซมตัวเองทำให้ตัวเองมีพลังขึ้นมาใหม่อยู่เสมอเพื่อให้สามารถทำงานที่ฉันได้รับมอบหมายจากพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นักบุญและปลาทั้งหลายในทุกทิศและตลอดเวลาครอนบทนี้มีบางอย่างที่ยังคงโดนใจฉัน และปลุกหัวใจของฉันและดูสิมันทำให้อารมณ์ของฉันความฝันของฉันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งอย่างเช่นฉันอยากเป็นตัวฉันเองตัวฉันเองเท่านั้นและทำสิ่งที่ฉันอยากทำจริงๆแม้ว่าคนอื่นจะคิดว่ามันบ้าอะงูเขาฉันก็จะชอบมันและฉันจะมีความฝันของฉันบนพื้นผิวพระจันทร์ ฉันจะขึ้นพร้อมกับพระอาทิตย์ในยามเช้าฉันจะเขียนบทกวีของฉันบนใบกล้วยไม้ป่า และวาดภาพบนใบหญ้าลองนึกภาพดูสิว่าอิสระเพียงใดไร้กังวลเพียงใดคุณจะเขียนบทกวีของคุณดั่งไร้กังวลได้อย่างไรและไม่คิดหรือสนใจว่ามันจะถูกตีพิมพ์หรือไม่หรือว่ามันจะยังอยู่บนใบกล้วยไม้หรือไม่ลองนึกดูว่าใบกล้วยไม้นั้นบางแค่ไหนเล็กมากเล็กมากเราะบางมากแต่คุณจะเขียนบทกวีบนใบไม้นั้นและมอมมัน ให้กระวานแด่พระเจ้าผู้ทรงฤทานุภาพแด่คนที่สามารถเลื่อมโยงกับคุณหรือไม่ก็ตามหรือไม่สําคัญว่าพวกเขาจะเพลิดเพลินหรือไม่ก็ตามคุณแค่เขียนมมนเพราะคุณอยากทําแล้ววาดผ้าบนใบหญ้าลองนึกดูว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนแต่นี่คือความฝันของฉันฉันหมายถึงการแสดงออกทางกวีความฝันถึงชีวิตที่ไร้กังวลชีวิตที่ไม่มีการวางแผนความคิด ที่เป็นแบบแผนใดๆหรือการจัดเตรียมที่เป็นรูปธรรมใดๆสำหรับอนาคตหรือให้ใครก็ตามได้เห็นหรือเพื่ออะไรก็ตามคุณแค่ทำมันเพราะคุณอยากทำมันนั่นเป็นสิ่งที่ดีมันทำให้ฉันตื่นขึ้นอีกครั้งและทำให้ฉันร้องไห้เพราะนั่นคือชีวิตที่ฉันอยากมีให้กับโลกใบนี้ และฉันยังคงทำงานอยู่ฉันยังคงต่อสู้เพื่อมันคุณ <You S 2> ได้เห็นคำพยากรณ์มากมายเกี่ยวกับปัจจุบันของเราบนโลกเช่นเกี่ยวกับปี 2022, 2022หรือ 2023, 2023ด้วยโดยเฉพาะตอนนี้เข้มข้นขึ้นยังคงเข้มข้นขึ้น2024ถึง2027 มีากความวุ่นวายมากเกินไปภัยพิบัติมากเกินไปความโศกเศร้ามากเกินไปโรคภัยไข้เจ็บและภัยพิบัติและโรคภัยไข้เจ็บใหม่ๆนานาชนิดที่เกิดขึ้นหรือโรคเก่าๆกลับมาเยือนอีกโรคระบาดร้ายแรงและหน้าตึ้งตัวที่เราคิดว่าเราได้ทิ้งไว้ข้างหลังแล้วไปเอาชนะไปแล้ว X <c oughs> อาจกำลังมาถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพของอังกฤษ <c oughs> กำลังเตรียมพร้อมรับมือกับโรค X <c oughs> ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงตายได้ <c oughs> <and S 1> กว่าโควิด -19 <c oughs> และอาจส่งผลกระทบคล้ายคลึงกับไข้หวัดใหญ่สเปน WHO กล่าวว่าโรค X อาจเป็นเชื้อชนิดใหม่ไวรัสหรือแบคทีเรียหรือเชื้อราโดยไม่ทราบวิธีรักษาเคทบิงแฮมผู้เชี่ยวชาญซึ่งออกคำเตือนกล่าวว่าไวรัสมีศักยภาพที่จะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าโรคโควิด -19 ถึง20เท่า ถ้าประมาณด้านบนมีผู้เสียชีวิต100ล้านคนในปี1918ครั้งนี้อาจมีผู้เสียชีวิตถึง400ล้านคนนั่นเป็นตัวเลขที่น่ากลัวจริงๆ คุณจะเชื่อผมไหมถ้าผมบอกคุณว่าความพยายามรอบสังหารชีวิตของประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้รับการพยากรณ์อย่างละเอียดเมื่อหลายเดือนก่อนย้อนกลับไปในเดือนมีนาคมผู้ชายคนนี้ชื่อแบรนดอนบิกได้พยากรณ์โดยละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นและผมเห็นทรัมป์ลุกขึ้นและผมก็เห็นความพยายามฆ่าชีวิตของเขาที่กระสุนนี้บินผ่านหูของเขาและมันเข้าใกล้ศีรษะของเขามากจนแก้วหูของเขาแตก วันนี้ผมมีคำพูดที่อยากจะพูดและผมขอให้คุณอดทนกับผมที่นี่พระจิตวิญญาณบริสุทธิ์โปรดช่วยข้าพระองค์ให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้พระเจ้าทรงพาผมไปและผมเห็นการปิดตัวของสังคมโดยสิ้นเชิงเกินกว่าคุณจะเข้าใจได้เลวร้ายยิ่งกว่าปี2020เียอฐก เขากล่าวว่าสิ่งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายร้อยปีแล้วมันจะเป็นประเภทและเงาของกาละโลกในช่วงทศวรรษที่1,300ไม่มียาแอนตี้อะไรสำหรับการป้องกันของคุณไม่มีเลยไม่มีอะไรที่จะหยุดมันได้ใครก็ตามที่ติดสิ่งนี้ก็หายไป จากนั้นผมเห็นคน350ล้านคนทั่วโลกจากนั้นผมก็เห็น30เหเนื้อสหรัฐอเมริกาฉันเดาว่าตอนนี้ฉันมีอารมณ์อ่อนไหวฉันแสดงออกได้ไม่ดีนักโปรดให้อภัยฉันด้วยความฝันนั้นฉันอยากมีไว้ เพื่อตัวฉันเองและเพื่อคุณฉันจะทําให้มันเกิดขึ้นฉันต้องการที่จะทําให้มันเป็นจริงโปรดสู้ไปกับฉันสู้ไปกับฉันคุณไม่จําเป็นต้องมีอาวุธคุณไม่จําเป็นต้องไปฆ่าใครเพื่อที่จะชนะจงมีชัยชนะเหนือตัวเองเพียงแค่วางอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าจงละทิ้งการฆ่าเพื่อที่คุณจะได้ไม่ถูกฆ่าในแบบเดียวกันเท่านั้นเองง่ายมาก จงสำนึกผิดต่อพระเจ้าให้คำมั่นกับตัวเองว่าคุณจะกลับตัวเพื่อว่าวันหนึ่งเราจะกลับสวรรค์ไปด้วยกันหรือทีละคนฉันจะรอคุณต้อนรับคุณที่อารามแห่งสวรรค์ของฉันซึ่งพระเจ้าอนุญาตให้ฉันสร้างขึ้นให้กับคุณบ้านของฉันไม่ได้อยู่กี่นี่บนโลกแต่บ้านของฉันอยู่บนสวรรค์ซึ่งไม่มีวันถูกทำลายได้ คุณจะไม่มีวันถูกกำจัดถูกคุกคามถูกลวนลามหรือถูกกดขี่ไม่ว่าในรูปแบบใดๆทั้งสิน้นคุณจะมีชีวิตอย่างตัวคุณเองเหมือนในความฝันที่ฉันเขียนไว้ในกรอนบทนั้นตอนที่ฉันยังเด็ก